ดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผม MB 26 TH อีกเช่นเคยกับเจ้าเหมียวแมว วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มี จะท้าความว่าผมซื้อไอ้ดินไอ้อะไรวะปากกาเขียนยางมา แล้วลองเขียนแล้วมันเปอะ นะ ผมยังไม่รู้วิธีแก้เลยว่ามันจะแก้ยังไงดี แต่ไม่รู้ว่าแบบปกตินี้เราจะขูดออกไหม มันเปิดมากเลย มันไม่ได้อะ มันขูดไม่ออกอะ แล้วมันเปิดเยอะมาก นี่ เปิดซึมเข้าไปเลย ความซนเนาะ <laughs> นี่แล้วผมมีตัวช่วย เพิ่งจะคิดออก ซื้อน้ำยาล้างเล็บมา แล้วก็สำลี เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกให้ไหม มันจะออกวะ มันจะออกใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แกะยากมากเลยเนี่ย โอ้เย็นเฉียบ เรามาดูกัน ได้ไหมได้ไหม อุ้ย หนามากเลยเนี่ย โอ้ยหล่น จะหล่นจะหล่น มาเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว โอ้ ชุ่มๆกันไปเลย มาดูกัน ว่ามันจะออกหรือไม่ หนึ่งสอง สามปึ๊บ ออกเฉย ปึ๊บ ไหลไปละ เฮ้ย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 ออกเฉย เฮ้ย เอ้ยออกเฉย โห แต่มันจะทำลายสีของผมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย แต่มันออกอะ ตอนนี้เอาเอาให้มันออกไปก่อน รู้สึกรู้สึกไม่ดีเลย มันอยู่ นี่ ขาวๆออกหมด ออกเฉยนะ ไอ้ดำๆนี่ไม่ใช่นะครับไอ้นี่เป็นน้ำยาฉีดโซ่นะมันกระเด็น ยังไม่ได้เช็ด ผมว่าสีแม็กผมต้องแบบหมองมากแน่เลย นะ ผมว่านะ เอ้ยมันออกครับท่านมันออกโอ้ย เรียบร้อยครับท่านไอ้เหี้ยเหลือหน่อยเดียว เหี้ยงานไม่หาแต่เรื่องอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนี้ใหม่ก่อน แกะใหม่แกะใหม่แป๊บนึงนะครับ อืม อืม อืมเฮ้ยมันออกจริงนะครับ สำหรับคนที่เขียนนะ เขียนเหมือนผมนะอันนี้เป็นวิธีแก้ได้เลยนะ มันออกจริงนะเนี่ย มันออกเลย ขนาดกับยางมันยังออกเลย อุ้ยลงใจนี่ ขัดออกให้หมดโอ้โห นี่ขัดออกให้หมด แม่งอย่างกับสีขี้นกเลย ดูดิเหมือนเหมือนนกขี้ใส่ มัน มันกระเด็น คือผมอะเขียนไว้ข้างบนตรงนี้ใช่ป่ะแล้วมันย้อยลงมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็สาดเต็มเลย เฮ้ยออกอะเนี่ยทำเป็นเล่นไป อ่า ถือว่าน้ำยาล้างเล็บใช้ได้นะครับใช้ใช้ได้ แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะมีผลกับสีของแม็กหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เอาออกไปก่อนให้มันออกไป ให้ ออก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  เอามันออกไปเอาออกไปไป เอาออกให้หมด ไอ้สีขาวๆเนี่ย ไอ้พวกจาระบีเนี่ยค่อยว่ากันทีหลัง ไอ้สีขาวๆออกให้หมดก่อน มันก็โอ้โหกระเซ็นเต็มเลย จานเจินไปหมดอ่ะ อย่าหาทำนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องขยับล้อก่อน เพราะมันมันเช็ดได้แค่หน่อยเดียวเอง ขยับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เอาตูดออก นี่ แฟนเอา พี่ก้าวมาเดินเล่น แมวเปิดเสียผสมโอ้ยเหี้ยมือจะเป้าแตก นั่งไปได้ ฮะเอ๊ะ ดูไม่ออกอะ เออเดี๋ยวมัน แล้วก็มาเช็ดต่อ เช็ดต่อเช็ดต่อเช็ดต่อ เอ้ยเดี๋ยว เช็ดต่อ โอ้ โอ้เหี้ยหกอีกแล้วแม่เย็ด หกหกหมดก่อนเลยเยี่ยม <laughs> หกหมดก่อนที่จะเช็ดหมดอะ ออกเว้ยมันออกมันออก อืม คราบเคิร์บอะไรออกออกหมดอะ แต่จะไม่รู้ว่ามีผลข้างเคียงหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยมาดูที่หลังนะ ตอนนี้ก็ เช็ดไอ้สีขาวออกมาให้หมดก่อน เนี่ยเช็ดสีขาวออกให้หมด ไม่น่าสนเลย แต่ยังเขียนไม่เสร็จเลยนะ เนี่ยไปได้แค่แถบเดียวเอง ไปได้แค่แถบเดียว ฮะ เฮ้ย ทำไมยางมันอย่างนี้วะดูดิ มันเขอะ เฮ้ยยางมันเขอะ ยางมันเขอะ เหลือแค่เนี้ย หกหมด ได้เถอะ เดี๋ยวลองมาเช็ดยางปกตินะ ไม่ยังยังไม่เช็ดแม็กนะดูดิมันจะออกไหม ไอ้คราบดำๆเนี่ย คราบดำๆน่าจะเป็นคราบจระบี อืม มา เป็นไง เหมือนเดิม คราบไม่ออก แต่สีขาวออก สีขาวออกก็ถือว่าโอเคแหละ มีโปรสีขาวอีกไหม สีขาว โอเค แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ เดี๋ยว ตอนแรกไม่เป็นนะตอนแรกไม่เป็นแบบ โอ้พอมันแห้ง เป็นคราบทันทีเลย โอเค เอาน้ำยาล้างเล็บ เช็ด หมึกปากกาเขียนยาง ยังไงก็ออกนะ แต่คือเราไม่รู้ไงว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับเอ่อสีแม็กหรือเปล่า ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใคร ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดี พี่ก้าวทำอะไร สวัสดีครับ